รอบจัดๆ ตัดดีๆ แบบนี้พี่น้องจ๋า แบรนด์ดังลดราคา เลื่อยไฟฟ้าไร้สายตัวนี้พี่น้องจ๋า เป็นของมากิต้าพี่น้องจ๋า เป็นยี่ห้อมากิต้าเด้อ เป็นรุ่นอัปเกรดพี่น้องจ๋า ตัวนี้เป็นมอเตอร์บรัชเลสเลยพี่น้องจ๋านี่ มอเตอร์ที่แรงดีมากนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นอัปเกรดขึ้นมา จะมีหม่องหยอดน้ำมันโซ่ให้ตรงนี้ น้ำมันออยล์พี่น้องจ๋า นี่เห็นไหม แล้วก็ปรับทรงปรับโซ่หมุนตรงนี้ได้เลยพี่น้องจ๋า เฮาบ่ต้องไปยากไขควง เฮาบ่ต้องไปยากกุญแจตัวอื่นๆ ได้ไปกะทางร้านประกอบมาให้พร้อมเลยนะคะ แถมแบตเตอรี่ให้สองก้อนขนาด 6 แอมป์พี่น้องจ๋า พร้อมกล่องคู่มือในกล่องนะคะ สายส่งสายชาร์จนี่พี่น้องจ๋า ใช้งานง่ายแฮง ได้รับไปแล้วเฮาก็ถอด ไม่ใช่ ไม่ถอด ได้รับไปแล้วเฮาก็เสียบแบตใส่แบบนี้ปึ๊บ ทดลองการใช้งานโดยกดตรงนี้กับตรงนี้เข้าพร้อมกัน กดตัวใดตัวหนึ่ง เครื่องจะบ่ทำงาน ถ้ากดพร้อมกัน เครื่องก็จะทำงานนะคะ อัปเกรดโดยรุ่นนี้แสดงจอหน้า แสดงผลแบตเตอรี่ หน้าจอแบตเตอรี่ให้พี่น้องจ๋า ถ้าแบตเบิดเพิ่นก็จะแจ้งตรงนี้ ถ้าแบตบ่เบิดเพิ่นก็จะแจ้งตรงนี้พี่น้องจ๋า เวลาเฮาตัดจะบ่ได้พะวงว่าแบตใกล้จะเบิดหรือยังน้อ ว่าซั่นนะ ผู้ใดอยากได้กดเอาพี่น้องจ๋า อีหล่าปักพิกัดไว้ให้อยู่กะตา รุ่นนี้เป็นบาร์ 8 นิ้วจ้า